คุณจะดุจะด่าจะว่ายังไงผมก็เชิญนะ แต่อย่าเอาดาวมาเกี่ยวข้องด้วย
ฉันก็เป็นของฉันแบบเนี้ย ส่วนเรื่องเบอร์โทรอะ เธอจะโทรหรือไม่มันก็เรื่องของเธอ ฉันรู้ว่าฉันเนี่ย คงจะสั่ง หรือว่าห้ามเธอทำอะไรไม่ได้อยู่ละ
ส่งดาวแค่นี้ก็พอจ้ะพี่ต้น
คราวนี้สบายใจขึ้นแล้วใช่ไหม แล้วต่อไปเนี้ยดาวก็ไม่ต้องห่วงเรื่องน้าดวงกับป้าดาอีกต่อไปแล้วนะรู้ป่ะ เขาได้เจ้านายดีซะขนาดนั้นน่ะ
จ้ะ ดาวจะจำไว้ว่า ด็อกเตอร์เพ็ญพรก็เป็นอีกคนที่มีบุญคุณกับดาว ขอบคุณพี่ต้นมากเลยนะจ๊ะที่คอยช่วยเหลือดาวทุกอย่าง
พี่เคยสัญญากับดาวแล้วไง ว่าดาวอ่ะจะมีพี่ต้นคนนี้เสมอนะ
งั้น เดี๋ยวดาวเข้าบ้านก่อนนะพี่ต้น พี่ต้นก็ขับรถกลับบ้านดีๆนะจ๊ะ
จ้ะ เป็นเด็กดีนะ
และ
เดี๋ยว อย่าเพิ่งไป ฉันมีเรื่องอยากจะคุยกับเธออะ
แต่ผมไม่มีเรื่องจะคุยกับคุณ
แล้วถ้าฉันจะบอกว่าเรื่องที่ฉันจะพูดกับเธอเกี่ยวกับดาวเธอจะว่ายังไงอะ ฉันรู้ว่าดาวเขาไม่เต็มใจมั่นกับนายปุ๊ แต่ที่เขาต้องทำไปเนี่ยก็เพราะว่าขัดคำสั่งของคุณน้องไม่ได้ และฉันก็รู้นะว่าเธอกับดาวเนี่ยก็สนิทสนมกันมาตั้งแต่เด็กๆ ฉันก็เลยอยากจะช่วย
ช่วย <laughs> ไม่อยากรู้นะครับว่ามีคนในบ้านหลังเนี้ยยินดีจะช่วยเหลือผมด้วย ทั้งที่วันก่อนเนี่ยผมโดนไล่ตะเพิดออกไปเหมือนหมูเหมือนหมา
ก็ตอนนี้ดาวเขาได้ชื่อว่าเป็นคนมีคู่หมั้นแล้วอ่ะใครมาเห็นเธอสนิทสนมกับดาวแบบนั้นเขาก็ต้องไม่ชอบทั้งนั้นน่ะ
แล้วคุณจะให้ผมทำยังไง
ดาวเขาเพิ่งได้มือถือมาใหม่อ่ะ ฉันว่าเธอน่าจะติดต่อกันทางเนี้ยอย่ามาแอบคบกันลับๆล่อๆแบบเนี้ยคนที่นี่เขาไม่ชอบ ถ้าใครเข้ามาเห็นเข้าเนี่ย เขาจะคอรหาเอาได้ว่า ลูกบุญธรรมของท่านอธิบดีรัฐเนี่ยแอบคบชู้กับคนขับแท็กซี่
นี่คุณจะดุจะด่าจะว่ายังไงผมก็เชิญนะ แต่อย่าเอาดาวมาเกี่ยวข้องด้วย
<laughs> ฉันก็เป็นของฉันแบบเนี้ย ส่วนเรื่องเบอร์โทรอะ เธอจะโทรหรือไม่มันก็เรื่องของเธอ ฉันรู้ว่าฉันเนี่ย คงจะสั่ง หรือว่าห้ามเธอทำอะไรไม่ได้อยู่ละ
ว่าฉันจะรักเธอได้อย่างไร เมื่อใจรู้ดีว่าดีไม่พอ ไม่อาจขอแม้เพียงให้เธอสนใจแล้วฉันจะรักเธอได้อย่างไร ยิ่งคอยถามใจก็ยิ่งว่างเปล่า เรื่อยไป ฉันควรจะหยุดใช่ไหม หรือควรจะเก็บเธอไว้รักเพียงในใจ